แลน ไปแล้วครับไปแล้ว สวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผมมื้อนี้มีล่ม นะครับจิมาเทศวาว
ไปไปอ๋อ
วาวตัวแรกๆของอ่าไพ่แอนฮัมโอนะครับผม อ่าตัวนี้ติดถุงพลาสติกนะครับมื้อนี้มีล่มที่เทศให้เบิ่ง สองเมตรนะครับผมเดี๋ยวติดตามเลยครับ แลน ไปแล้วครับไปแล้ว ปล่อยเสียกเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วครับจังหวะนี้
อ่าขึ้นแล้วครับวาวอิลุ่มครับผม สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้จะมาแล่นวาวลูกน้อยนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้กำลัง ปล่อยนะครับผมเดี๋ยวอันตั้งกล้องหน้าไว้ก่อน ให้ฮัมโอกับน้องเป็กเป็นคนแลนนะครับผม บ่ต้องแลนบ่ต้องแลนบ่ต้องแลนอยู่แล้ว อ่าตอนนี้ว่าวได้ขึ้นแล้วเด้อครับผม หางบักยางเงาครับ โอ้โอ้ โอ้ขยับไปยังพี่โอ้ นี่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นเกียร์พยางนะครับผม มื้อนี้มีลมก็เลยมาเรียน สามดวงเลยครับพี่ตั้งฟ้าตอนเนี้ย ว่าวลูกน้อยว่าวจุฬาว่าวปักเป้านะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปหา นะครับ
นี่เลยครับ แต่
อ่า
ได้ละ
อ่าถือไว้ถือไว้ครับ
ตึงตึงยังไงผมก็อยู่ได้ครับ
ถือกันถือกัน
โอ้ตึงอีหลี โอ้ยอมรับเลยครับ
เดี๋ยวเอาปล่อยเสี่ยวกันนะครับผม
นี่นั่นก็
เอา
กำลังไปเบิ่งวาวอยู่นะครับนี่
เสียขึ้นหยุ่งสิเนาะบ้านี้ ตอนนี้รูปทรงก็สวยนะครับแต่ว่าขึ้นดี
ได้แผล ได้แผลครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวมัน ก็ตอนนี้ผมได้แผลด้วยครับ โอ้เก็บเลยเหรอ
รู้จักปะวะ
ลบ
หายไปหายไป
หายแล้ว โอ้เจ็บนะ
อ่าเสียกอยู่นะครับตอนนี้ โอ้เห็นบ่ ธนูดังก็ได้ครับผมแต่ว่า ปากกาเอาปักเป้าขึ้นมาพี่เร็วเออเอาขยับขึ้นไปอีกก็ได้ครับ
ฟังเสียง เดี๋ยวไปนึงครับรถมาครับผมถ่ายอยู่ริมถนน
อ่า ไปถึงเลย
สามดวงนะครับพี่น้องปล่อยสามดวง บ่เนี่ยอาจสิปล่อยวาว สองห้องยักษ์หรือวาว หรือวาว
ขึ้นไปพุ่นเลยปากกา
หรือวาว แม่ลูก
ขึ้นไปพุ่นเลยแม่
หรือลูกน้อยนะครับสี่
สว่างได้ก่อนน้องสว่างได้ก่อน
เป็ก
พุ่นแม่ขึ้นไปพุ่นแม่
เป็กเป็ก
ขึ้นไปพุ่นเลยมองอันพัก
อ่ากะ ยุงกับวาวสามตัวนี้นะครับเพราะว่าสิเจอใส่วาวใหญ่มันสิยากด้วยครับ
โอ้ยยังไงก็อยู่วะ
อ๋อ มันยุงแล้วเฮ็ดบ่เป็นเนาะ กับผมก็เฮ็ดบ่เป็นแล้วผม ปล่อยเสือกบ่เป็น
เอาซุ่มซุ่มซุ่มใส่เมาแล้ว
เดี๋ยวเอาวาวลูกเอาวาวแม่ลูกก่อนนะครับนี่อันนี้วาวแม่ลูกบานเทวดาเลย
คลองกัน
<laughs> นี่วาว ปักเป้า นี่วาวจุฬาด้วยครับ
อ่าเดี๋ยวนะครับผมเสือกเสือกมันยุ่งกัน
มันเนี่ยเขาเสียเอาวาวไงมาเรียนอีกตัวหนึ่งเป็นสี่ตัวเลยนะครับลมแห้งๆนี่
บักบักลาน มันอยู่สูงกว่าจุฬาบ่
สูงกว่าจุฬา ก็บูหูนาทีซ้ำๆกันละ โอ้ ก็ตอนนี้ก็ คลองกันบักหลายเลยนะครับ สามดงสามดงก็
ตลอดไต่จุฬาแล้วมันมันขึ้นไปเออขึ้นขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
วาวก็อู้ ยังวะเก็บแผลเถอะ ฟังนั้นนู้นครับ ธนูกับบ่ค่อยดังดีนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตไปเอา ว่าวไปเอาเสือกก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนไปเอาเสือกแล้วแล้วมาต่อเลยนะครับหนึ่งสองสามไปสวัสดีครับตอนนี้เรามา กำลังมาเอาเชือกว่าวนะครับอันนี้คือคางว่าวของผมนะครับนี่ ว่าวสองห้องอันนี้คือตัวใหม่นะครับ จะเอาไปวิ่งเหมือนกันดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นว่าวจุฬา นะครับ นี่ จุฬาจุฬาใหญ่นะครับ ผมเอาเชือกก่อนนะครับผม ได้เชือกแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นว่าวปักเป้านะครับ เอ้ยไม่ใช่ว่าวปักเป้าว่าว อะไรวะผมก็จำไม่ได้นะครับว่าว ว่าวกับปิดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตัดไปไปต่อเชือกเลยครับไป ได้อ่าตอนนี้ได้เสือกแล้วด้วยครับกำลังเอาเสือกไป ว้าว มามัดไว้ พี่นะครับ ไปดูกันเลย กะ อันนี้ครั้งแรกที่ผมเรียนสามดวงผมว่าเออ ผมเคยเรียนอะไรอะ ฮะ เป็ก
ตอนนี้ว่าวทั้งฝ่านะครับ ผมสามตัวครับสามดวง อาจจะไม่ค่อยชัดปานใด อันนี้ว่าวแม่ลูกครับ อันนี้หรือว่าวลูกน้อย นะครับ หางบัก ห้าสิบเมตรครับ ผมหาง แล้วก็ตามด้วยว่าวจุฬาครับนี่ว่าวจุฬาหน่อย
ไม่ใช่แล้ว
ครับผมที่ที่รีวิวให้เบิ่งก่อนนะนี่ แล้วก็ว่าวปักเป้าครับ สามดวงเลยมื้อนี้มีลม นะครับ ผมแล้วก็ มีธนูน้ำนะครับ ธนูเตอร์ดีอยู่ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวจักน้อยสิไปเล่นเล่นน้ำคลองด้วยครับตีลังกาลงสามต่ลบเลย
เอ อ มื้อนี้บรรยากาศอย่างดีเลยนะครับผมนี่ก็เลยมีลมก็เลยแลน นะครับ เดินเหมาะเลย
เขาสิโดดลงนี้เลยนะครับ โดดลงนี้เลย
ครับผม แล้วก็มีน้องอ่าหมูหำโอ
เดี๋ยวผมโดด
หมูหำโอมาเล่นน้ำ นะครับผม จังน้อยว่าจะไปเล่นน้ำคลอง
แม่นครับ
ครับ แล้วก็ก้อนหน้านี้ ตรงนี้มันเป็นอ่าป่านะครับ เพิ่นก็เลยมาไถออกพอดีเลย เป็นหมองแลนวาวของหำโอ แล้วก็ไผ่ นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะครับจังใดก็ฝากฝากในเด้อครับผม ฝากอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพจน้อยๆ นะครับผมเดี๋ยวที่มีคลิปดีๆไม่เบิ่งไหมนะครับผมเกี่ยวกับวาวนี่แหละครับเพราะว่าจะเป็นการเฮ็ดธนูนะครับผม การเฮ็ดวาวใหม่ตอนนี้มีวาวตัวสีส้มตัวหนึ่งพันรีวิวนะครับอาจจะเฮ็ดบ่ทันนะครับผมสีส้มร้อยห้าสิบเส้น
เศร้าดอกทาตินขูดลาวนะ
เดี๋ยว สิมารีวิวให้เบิ่ง
ทาตินขูดคือจานครับ
นะครับ นะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้อ่าฝากในเด้อครับผม อา
จังหวะนี้โดนเล่ยนะครับจังหวะนี้
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อครับผม ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ แลน
เอ็กเลน
ไปแล้วครับไปแล้ว